สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน พ้อกับเขยหล่าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันในวันที่ 8 คันบ่ 8 ก็ 9 เนาะ ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง วันที่ 8 เนาะ วันที่ 8 เดือน 6 2025 พี่น้อง เป็นมื้อที่สองที่เขยหล่ากับลุงฮัก พ่อน้องมอส น้องเยี่ยม น้องบี้ ไถนาหว่านข้าวพี่น้อง ไถนาคาดนาหว่านข้าว เป็นมื้อที่สอง มื้อนี้ลุงเพิ่นว่าต้องให้แล้ว อ้าว เพิ่นว่า สองมื้อต้องให้แล้ว อากาศก็ฝนตกเปาะแปะเปาะแปะ หว่างเช้านี่มืดพี่น้องเอ้ย คิดว่า โอ้ย บ่ได้หว่านข้าวคักๆ ว่า บัดสายๆ มาแล้วไคแน่ แดดออกอยู่ แต่ว่าฝนก็เปาะแปะเปาะแปะ มีทั้งฝนทั้งแดด เอากับบ่หวั่นพี่น้องเอ้ย คันน้ำบ่อั่งนี่บ่หวั่น นี่พี่น้อง กับลุงอีกคือเก่าเนาะ มื้อที่สอง มื้อที่สอง ลุยงานกันคือเก่า ให้มันแล้ว มื้อนี้เขยหล่าลงมาแต่เช้าๆ คาดไปสี่ไฮ่กับไถไปไฮ่หนึ่ง และตอนนี้ก็ไถกับลุงก็ได้แล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าไฮ่กำลังไถพี่น้อง นาทั้งหมดมี ตัวที่เหลือนี่มี 17 ไฮ่พี่น้อง น้องก็ไถไฮ่ที่ห้า คันแล้วห้าไฮ่ก็ยังอีก 12 ไฮ่เนาะ ทั้งหมด 17 ไฮ่ มื้อนี้ทั้งไถทั้งคาด รวมแล้วก็ 24 เนาะ ไถพร้อมคาดพร้อม เป็นกำลังใจให้แหน่เด้อพี่น้องเด้อ บ่ฮู้ว่าสิแล้วบ่แล้วมื้อนี้ แต่คิดว่าน่าสิให้แล้วนะ <laughs> พี่น้องเอ้ย ปีนี้เฮ็ดนาหว่านเนาะ ท่งนี่ เฮ็ดนาดำแต่ท่งนั่น สองท่ง นาป้าก็ไฮ่ใหญ่ก็ลุงให้เด็กๆ ไถเอาจนหมดเลย เฮ็ดสองท่งเนาะ ดำ หว่านท่งหนึ่ง ดำสองท่งพี่น้อง คันสิดำหมดผัดมันค่าใช้จ่ายหลายเนาะ บ่จักไถจักจ้างหลกจ้างดำ อันนี้ไคแน่ จ้างแต่ไถ จ้างไถจ้างคาด นี่แหละลุง นี่แหละเพิ่นมาซอยนี่ จ้างเพิ่นไถคาด ก็ไคแน่เนาะ มันบ่หลายขั้นตอน มันก็สิบ่หลายขั้นตอน มันก็สิไวแน่ แต่ข้าวก็สิให้มันได้หลายคือดำนี่ ก็สิบ่ได้หลายคือดำเนาะ ถ้าลุ้นว่าสิ <laughs> ลุบส่ำใด ก่อนสิลุ้นตอนว่าสิลุบส่ำใดนี่ ลุ้นตอนมันออกก่อน ยังบ่ฮู้ว่ามันสิออกงามส่ำใดเนาะ โดย ยังบ่ฮู้ว่ามันสิออกงามส่ำใดที่เฮาหว่านลงไปนั่นนะพี่น้อง ลุ้นโตนี้กะลุ้น บัดนี้ลุ้นว่าสิได้เท่าใดอีก ปีแล้วนี่ได้ข้าว 70 สอบ กะบ้านเฮามันบ่ได้สอบใหญ่เนาะ นั่นแหละนะ สอบส่ำนะ ปีนี้สิได้จักสอบหว่านเอานี่ คันได้จักเคิ่งหนึ่งนี่ถือว่าคุ้มอยู่ เฮาก็ลงทุนบ่ได้หลายเนาะ ตอนจ้างไถฮุดนะ 1,000 น้ำมันนี่น้ำมันลุง แล้วก็ปุ๋ย 880 ปุ๋ยมงกุฎอยู่บ้านเฮา 880 เฮาก็หมดไป 2,000 วานนี้ก็ค่าแรงลุงก็ยังบ่ได้จ่าย ถ้าจ่ายมื้อนี้เทื่อเดียว มันก็หมดไป 2,000 พี่น้อง คันแม่นเฮาดำนี่ โอ้ หลาย ค่าอยู่ค่ากิน จ้างดำอีก จ้างไถจ้างคาด ลางเทื่อเจ้าของผัดบ่ทัน อันนี้ลงทุนบ่หลาย ข้าวก็ได้บ่หลายคือว่าแหละ กะอย่ามัน ไคกว่าปะนา จักหล้าบ่หล้าเนาะ ของเขาน่ะออกหมดแล้วข้าว ของเฮานี่กำลังสิหว่าน กำลังหว่าน มื้อนี้ก็สิพากันลุยให้มันแล้วเลย 17 ไฮ่ ไคแต่มันบ่ใหญ่ปานใด มื้อวานนี้มันมีแต่ไฮ่ใหญ่ๆ อันนี้มีแต่ไฮ่น้อยๆ ไฮ่ใหญ่ก็ไถหมดแล้ว ยังเหลือไฮ่หนึ่งเนาะ น่ะ ไฮ่เทิงอัน ในกกอันกระโดนน่ะ ไฮ่ใหญ่ไกลนะ มีแต่ไฮ่น้อยๆ มันก็สิบ่ปานใด ตามคิดพี่น้องเอ้ย มันสิเป็นตามคิดบ่ก็บ่ฮู้ แต่ตามคิดนี่ว่าสิบ่ปานใด ลมเย็นสบายเลย สองไฮ่เปลี่ยน สองไฮ่เปลี่ยนพี่น้อง สองไฮ่แล้วก็เปลี่ยนกัน บางทีก็สามไฮ่ มันน้อยก็สามไฮ่แล้วก็เปลี่ยนกัน บ่ถือว่าเอาแบบหกเจ็ดไฮ่เด้ มันสิเมื่อยโพด เขยหล่าก็ไถมาสองไฮ่ ไฮ่นี้กับไฮ่พุ้น แล้วก็เปลี่ยนกัน ปาดโธ่ โพน เฮาบ่ได้ใส่แบบที่เฮา มันเซาะคันน่ะเด้พี่น้อง ผู้เขาเจ้าต่อนะ มันเมื่อยยกรถไถเนาะ เฮาก็เลยเฮ็ดแบบนี้เอา อย่าเข้าใกล้ลุงเอ้ย เอาส่ำได้ ส่ำได้ หนาม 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 หนามก็พอหนาม จักหน่อยก็สิหว่านข้าวพี่น้อง เปลี่ยนกัน ผู้หนึ่งไถ ผู้หนึ่งหว่าน ผู้หนึ่งคาด ผู้หนึ่งไถ ผู้หนึ่งหว่าน เปลี่ยนกันอยู่ซั่น มันจั่งบ่เมื่อย ซุมสี่ไฮ่นี่เขยหล่าหว่านหว่างเช้านี่ นี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หว่านแล้วก็คาดเลยรอบเดียว รอบเดียวเลย คันคาดหลายรอบย่านมันบ่แล้ว คาดรอบเดียว รอบเดียว รอบเดียว อีกอาทิตย์หนึ่งจั่งมาเบิ่งว่ามันสิออกงามส่ำใด ว่ามันสิเป็นแนวใดเนาะ อันนี้ไฮ่นี่ลุงมอดเป็นคนหว่าน ลุงมอดลาวหว่านประมาณสองสามไฮ่กัน <laughs> มีแต่เขยหล่าหว่าน เขาเจ้าผู้ใกล้ๆ เขียวหมดเลย คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบบุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เขยหล่าแด่เด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง สบายดี